และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความซ้อนกับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน กาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เม แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความเห็นหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะและชีวิตไปพร้อมๆ กัน และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสีกับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน กาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เม แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะและชีวิตไปพร้อมๆ กัน และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสุขซับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน กาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เม แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะและชีวิตไปพร้อมๆ กัน และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสุขซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน กาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เม แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะและชีวิตไปพร้อมๆ กัน และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสุขบาปซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน ข้ามกาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เม แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะและชีวิตไปพร้อมๆ กัน และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน กาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เม แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะและชีวิตไปพร้อมๆกัน และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน ข้ามกาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาๆ รอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์แมร์แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหา และท้ายที่สุด Girl with a Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาว ที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสื่อรับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันข้ามกาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดารอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์แมร์แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงามและความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความเหิน และท้ายที่สุด Girl with the Pearl Earring ไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ทำไมภาพนี้ถึงได้ดึงดูดใจผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย อาจจะเป็นเพราะแววตาของหญิงสาว ที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับเราโดยตรง รอยยิ้มปริศนาที่เชื้อเชิญให้เราตีความ หรือความงามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ภาพนี้เตือนให้เราเห็นว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสุขซับซ้อนหรือความอลังการ แต่เป็นความบริสุทธิ์และความรู้สึกที่มาจากข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าภาพนี้ ดวงตาของคุณประสานกับดวงตาของหญิงสาวในภาพ คุณรู้สึกเหมือนเธอกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างให้คุณฟัง เรื่องราวที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อสารผ่านอารมณ์ และความรู้สึก นี่คือพลังของศิลปะที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันข้ามกาลเวลาและวัฒนธรรม มันคือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดารอบตัวเรา ความสำเร็จของภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเฟอร์เมอร์ แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังคงหลงใหลในความงาม และความลึกลับของมัน มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในการค้นหาความหังหมายและการทำความเข้าใจโลกศิลปะ และชีวิตไปพร้อมๆกัน และนี่คือบทสรุปของคดี รหัสลับ สมุดภาพมรณะ คดีที่สะท้อนให้เห็นถึงผลกรรมของความผิดพลาดในอดีต แต่ก็ยังมอบโอกาสให้กับการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกคน หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นบทเรียนให้ใครหลายๆ คน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์ ความรัก และการให้อภัย สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม Detective Code M จนจบนะครับ หากคุณชอบเรื่องราวสืบสวนสอบสวนแบบเจาะลึกที่มาพร้อมกับบทเรียนชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Detective Code M ไว้เลยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นในตอนต่อไป และถ้าเรื่องราวนี้โดนใจคุณ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ของคุณได้มาฟังด้วยกันนะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ หรืออยากจะแบ่งปันเรื่องราวของคุณเอง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกท่านเสมอ สำหรับวันนี้ Detective Code M ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคดีต่อไป สวัสดีครับ